ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยากได้คาเฟ่สุดชิคติดลำธารแตงแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้าน Claai Cafe & Eatery ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านแม่ลายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ทางเดียวกับที่ไปหมู่บ้านแม่กำปองเลยค่ะทุกคน แต่ว่าร้านนี้จะไปไม่ถึงแม่กำปองนะคะ ต้องเลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้ก่อน นั่นก็คือทางแยกไปบ้านแม่ลายนั่นเอง พอไปถึงที่ร้านแล้วด้านบนเขาจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ทุกคนต้องกลับรถลงมาจอดรถด้านล่าง ตรงนี้เลยค่ะเขาจะเป็นลานจอดรถนะคะ พอจอดรถเสร็จแล้วเขาก็จะมีรถรับส่งขึ้นไปยังคาเฟ่ค่ะ จะบอกว่าทางไปคาเฟ่ทางค่อนข้างชันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอารถจอดด้านล่างดีกว่า พอมาถึงแล้วพี่คนขับก็จะให้บัตรแบบนี้มาค่ะ เราต้องเอาบัตรเนี้ยไปยื่นที่คาเฟ่ด้านล่าง พี่คนขับรถเขาก็จะได้รับเงินจากตรงนี้ค่ะ พี่เขาบอก เสร็จแล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างกันค่ะอีกประมาณ 50 เมตร พอมาถึงแล้วเราก็จะเจอกับบ้านขนมหลังน้อยหลังนี้แหละทุกคนดูสิขนมแต่ละอย่างก็คือน่ารักทั้งนั้นเลย ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมยอดฮิตของที่ร้านค่ะ จะเป็นมุมสั่งกาแฟเครื่องดื่มนั่นเอง เป็นมุมที่ใครต่อใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ แล้วช่วงเนี้ยเชียงใหม่คือบรรยากาศดี ใครจะมาเชียงใหม่หน้าหนาวปลายปีนี้ก็จดร้านใน wishlist ได้เลยนะ นอกจากร้านนี้เขาจะมีคาเฟ่เครื่องดื่มแล้วเขายังมีเมนูอาหารแล้วก็ขนมของหวานด้วยนะคะ วันนี้เต๊ก็เลยสั่งเซตขนมมา1เซตค่ะ เป็นเซตเล็กมี 5 ชิ้นนะคะ ประมาณ 400 กว่าบาทค่ะทุกคน ขอบอกว่าทางร้านเขาจัดเซตขนมมาให้น่ารักมากๆ มีความเข้ากับบรรยากาศสุดๆ อันนี้คือแต็กโพขาตั้งกล้องไปเลยนะคะ ก็เลยแบบมี moment แบบน่ารักน่ารักสองคนอะไรอย่างนี้อ่ะพอก่อนกลับก็ขอแวะถ่ายรูปเช็คอินที่นี่สักหน่อย บอกเลยว่าร้านเนี้ยถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย